น้องอะไรนะ
เนี่ย
ผมก็ด่ากระเทนไล่ได้พูดมันก็ไม่ได้
คนปลายนาเขาแนะนำให้ด่างทับทิม
อ่า
ไม่ใช่อะไรแล้วฉัน ปีนั้นซื้อปูนกินมาก
อ่า
ต้องสองสามปี ละลายละลายน้ำสาด
เป็นไงบ้างอะ
มันก็ไม่แห้งมันก็ไม่ขึ้น
โอ้ผมนึกว่าไปนั่งกินมากกันอยู่ข้างท้ายนา
จริงๆใส่กระมังแล้วก็ละลายละลายแดงๆแล้วก็เอาอะไรตักสาดสาดเอากระมังลากไปในนานะตอนที่ยังไม่ว่านนะมันก็ไม่ขึ้น
อืม
ก็คืออยากจะรู้ว่าดินมันเป็นยังไง
อยากจะรู้ว่าดินเป็นยังไงเนี่ย
เอามาชิม
เอามาชิม
รสชาติ
มันก็ก้อยๆยังไงไม่รู้
ก้อยๆและเค็มๆเปรี้ยวไหม
เค็มๆมันออกเปรี้ยวๆแล้ว
เปรี้ยวดิผม
อ้าวสามรสอะสิอย่าง
เปรี้ยว
อืม
เงี้ย
อ่าจริงๆแล้วน้ำบางทีก็น้ำเป็นอะไรเป็นสนิม
เห็นไหม สนิม
บางทีก็ ดินเหมือนมันดินมันตาไอ้นั่นน่ะดินเน่านะเม่นเน่าน่ะ
อืมเหม็นติดจมูกว่าที่ผม
มีนะ ติดติด
ที่ผมจิ้มตอนนั้นที่ผมจิ้มลงไปดินเหม็น
จิ้มอะ เม่นติด ดินเน่าใช่ว่าดินเป็นเน่าข้างล่างใช่ว่างั้น
อืม
ใช่
แล้วก็ข้างล่างข้างบนนะแข้งข้างล่างเป็นลมอะไร
นั่นนะครับ
อืม
นั่นแหละ โอ้โหล่มลึกตั้งแค่เข่านี่ตรงข้างปลายที่ใส่อะนะตอนนั้นน่ะก็ได้ว่านข้าวแหวกร่องน้ำก็อุ้ยทำไมมันล่มข้าวต้องดีดินต้องดี
ก็เพราะว่า อืม
ที่ไหนนะทำไมมันตายต้นย่อยย่อยย่อยไปก็ไม่รู้
ใช่ โอ้
คุณสังเกต
นะครับ
มาอยู่
ตอนตอนเนี้ยมาอยู่ตัวไหนแล้ว
มาอยู่ตัวนี้นะ
ใช่อะ ตัวนี้ใช่ไหมนะครับ
เออ
ตัวเล่เนี่ยนะ
ตัวแรกภูเขาไฟเลย
เป็นตังงึดเลยนะ
อื
โอ้ยลองมาทุกอย่างฉัน
ม